สวัสดีค่ะ ดูดวงอาจารย์ก้อยกันต์กวี นักพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เราดูดวงตามวันเกิดกันนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราจะมาดูสถานการณ์ว่าคนวันพฤหัสมีมีสถานการณ์ที่จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพตามลำดับค่ะทีนี้ถ้าท่านใดที่เข้ามาชมแล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ คนวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็มักจะทำการจัดการวางแผนแนวทางการทำงาน สะสางงานเก่าๆที่ค้างๆนะคะ เป็นสัปดาห์ที่จะต้องจัดเตรียมการทำงานไว้ล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมามีอุปสรรคต่างๆเข้ามาอยู่เสมอ แล้วก็แก้ไขได้ แต่ว่าก็เป็นลักษณะของการทำงานที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปอยู่อยู่ตลอดเวลาค่ะ ชาววันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้มักจะคิดเสมอว่าสิ่งใดที่ได้รับมอบหมายมักจะทำวันนั้นให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็ได้รับมอบหมายหน้าที่การงานใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะ บางทีไปติดต่อ งานใน ต่างที่หรือต่างองค์กรนะคะ แทนเจ้านายนะคะ หรือบางทีจะได้เข้าไปร่วมการอบรมสัมมนานะคะ หรือพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะ การทำงานในองค์กรถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆ แต่ตัวของคนวันพฤหัสแก้ไขได้ก็จริง แต่สิ่งที่น่าเบื่อหน่ายสำหรับคนวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้ก็มักจะ เป็นเรื่องของบริวาร เป็นเรื่องของคนรอบข้างที่ มักจะมีการขัดแย้งกันในด้านของการสื่อสารแนวความคิดบางทีเราพูดอย่างเขาก็เข้าใจอะไรผิดพลาดไปทำให้เกิด การขัดแย้งขัดข้องหมองใจกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากเกิดกระแสกะถ้าหากเกิดลักษณะนี้ก็ควรจะต้องรีบปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ก็โดยภาพรวมก็คือจะต้องระมัดระวังการแสดงความคิดเห็นนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหากระทบกระทั่งกับกับคนในสายงานนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการทำงานลึกๆแล้วคนวันพฤหัสก็เบื่องานแหละ เพราะว่าในใจก็อยากจะจะโยกย้ายอยากจะหางานใหม่ก็ขอให้อดทนทำไปก่อนนะคะ ในส่วนของการค้าขายนะคะ คนวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะ การค้าขายจะ มาคึกคักขึ้น แต่ว่ายอดขายหรือเป้าหมายที่เราวางเอาไว้อาจจะ ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย แต่ก็ถือว่ามีการ การค้าขายการเงินหมุนเวียนเข้ามาดีนะคะทีนี้ ในเรื่องของงานเสริมท่านใดที่กำลังคิดจะทำงานเสริมหรือหรือทำไปแล้วเนี่ยคนนั้นพฤหัสก็ขอให้อดทนแล้วก็ พยายาม เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหาประสบการณ์หรือ ผูกพันธมิตรทางการค้าหรือประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ คนวันพฤหัสจะได้ผลตอบแทนตามตามที่ต้องการนะคะนี่บางคนนะคะในช่วงสัปดาห์นี้คนวันพฤหัสจะ มีแผนการนะคะ บางคนอยากจะไปพลิกฟื้นที่ดินว่างเปล่านะคะ ที่มีมานานแล้วนะคะ ไปดัดแปลงให้เป็น ในด้านของการเกษตรหรือเรื่องของการปลูกที่พักที่อยู่อาศัยเพื่อ ทำเป็นโฮมสเตย์หรือเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ในใจ แต่ว่าจริงๆก็เป็นช่วงแค่รู้สึกนึกคิดอยากจะทำ แต่ว่าคนวันพฤหัสยังมีเรื่องของการหาบริวารที่ที่รู้ใจหรือหาบริวารที่จะมาดูแลแทนตัวเองยังไม่ค่อยได้นะคะ ก็เป็นโครงการระยะยาวไปก่อน ในด้านของการเงินมีรายได้ในด้านของเรื่องของการงาน แล้วก็ งานประจำแล้วก็อาชีพเสริมนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังจะมีค่าใช้จ่ายแบบ ไม่ได้คาดคิดจะเป็นเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของ การจะต้องซ่อมแซมบำรุงที่พักอาศัยหรือหรือเรื่องของยวดยานพาหนะนะคะ มาด้านของความรักกันค่ะ ความรักถ้าสมมุติว่าถ้าในสถานการณ์ของ คนที่เป็นครอบครัวนะคะ ยังมั่นคงช่วยเหลือซึ่งกันและกันดี ถึงแม้ว่าบางทีจะมีเรื่องของหน้าที่การงานหนักทั้งคู่ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็เอาใจใส่ดูแลกันดีค่ะ แต่ถ้าในด้านของสถานะเป็นแฟนนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ เป็นลักษณะของการหวาดระแวงหรือ ความหึงหวงนะคะ เพราะว่าด้วยมีมือที่สามเข้ามา แล้วก็บางครั้งจะ คนที่เป็นคนเป็นแฟนของ ของตัวเราเองก็เริ่มมีจิตใจโลเลนะคะ ทำให้เกิด ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เพราะงั้นจะต้อง ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็คนที่เป็นโสดนะคะ สถานะโสดเนี่ย จะเจอคน เหมือนคนรู้ใจ เจอคนถูกใจในเรื่องของการติดต่อประสานงานหรือการอบรมนะคะ สุขภาพร่างกายของคนวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ระวังเรื่องของอาหารการกินนะคะ เรื่องของลำไส้ ระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อยจะทำให้เกิดเวียนหัว ก่อให้เกิดความดันโลหิตหมุนเวียนผิดปกตินะคะ เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ หรือแม้แต่การเดินทางไกลนะคะ การใช้ยวดยานพาหนะก็ต้องระวังค่ะ อาจารย์ก้อยก็ขอหยุดเรื่องของการดูดวงสำหรับชาววันพฤหัสไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ